แถมมาทำให้เองนี่กึบกึบดินี่กึบกึบนี่นี่นี่
มันดูมัน แล้วมัน แล้วมันแห้งๆอ่ะ
นี่คากิใครบอกว่าชุ่มหมดเหรอเนี่ยน้ำตุ๋นนี่
อ๋อ
กินก่อนกินก่อนถึงจะรู้
วันนั้นเดินมาดูทีแล้วเอ๊ะมันแห้งๆเลยไม่กล้าลอง
กินก่อนกินก่อน เหรอ ลูกค้าเขากินกันประจำลูกค้าติดคนไม่เคยอาจจะโอเคล่ะ ยังไม่นั่นหน่อย ลองแล้วจะติดใจ
ปกติจะแช่อยู่ในน้ำด้วย
ไอ้พวกแช่เนี่ยไงไอ้พวกแช่นั่นแหละ ลองดูที่ไม่ ความชุ่มมันอยู่ตรงนี้ ดูคนทำด้วยใคร กินแล้วมันจะ ไม่เคยกินก็เนี่ยเอาแบบพิเศษพิเศษไปเลยเนี่ย เนื้อหนังคากิเข้าไปกินก็ได้ชุ่มใจ
มีน้ำซุปให้ด้วยบอก
ไม่มีน้ำซุปมีน้ำตุ๋น
อ๋อมีแต่น้ำตุ๋น
แล้วเนี่ยผักนี่ก็เหมือนกันนะนี่ก็ผักตุ๋นไม่ได้ผักกาดดอง นี่มาจากไร่ นี่ผักมาจากไร่นะผักกาดขาวจากไร่เชียงดาวเนี่ยปลูกเอง
ไข่ก็เป็นไข่พะโล้ใช่ไหม
ตุ๋นยาจีนน่ะ
ทำเองนะ
นี่ ยอดผักนี่ก็ยอดผักจริง เนี่ยนะ ดูได้ออกไหมเนี่ยเนี่ย แก่ๆไม่เอา กินมาถึงก็รู้ ไล่พริกเนี่ยนะ
เนี่ยเป็นไข่พะโล้นะ
พริกอ่ะ นี่ไข่ก็ตุ๋นอีกแล้วไข่ไม่ใช่เบอร์เล็กนี่ไข่เบอร์ศูนย์ลูกใหญ่ๆนี่ ขายของขายแบบนี้ น้ำไม่พริกอ่ะน้ำส้มพริกสดอ่ะเป็นอะไรเป็นพริกสดที่ใช้ตำนะ ไม่ได้มาประเภทแบบไปปั่นเนี่ยเอาเดี๋ยวพริกต้องทานหมด
อืม
นี่อ้าวยกมาน้ำตุ๋นยาจีนราดเข้าไป ทานแล้วมันจะอร่อย พิเศษกันไปเลยอ้าวไป
ลองไปเลยนะอ๋อนี่พริกป่น
มา